ศูนย์ไหนได้ก็ศูนย์ศูนย์ศูนย์ แปดเก้าเก้า โอเค อืม ฮัลโหล โควิดเออ อยู่ไหนเลวะ อยู่บ้านดอน เออ มึงไม่ต้องมานะตาคุณนั่น ด้านมันเยอะ นั่นตรงโคออฟมัน กระตัง น้องลี่กระตัง แกตาข้ามกระตัง อย่ามาเอ้ย มึงโต๊ะลายใบช่างเลย โควิดเข้าใจไหม ซึ่งจะมาตาคุณกันยิงโต๊ะดาว ตั้งกันเพียบนี่ดานมึงอย่ามาเอ้ย โควิดไปตาอื่นด้านนู้นไปไป ขึ้นไปจุ่มบอนนู้น ก็ลงไปนาโคนก็ได้ ไปนู้นคนมาว่า แค่นี้จะมีคน นะ
ยังเห็นโน้นเลย
ว่ามึงไว้กันนะโควิดนะอย่ามาเออควายนี่มันจะมีคน นี่บนเครื่องก็มันจะมีใครมาเที่ยวเร็ว นะร่างก็ไม่มา คนไทยก็ไม่มา
ไม่คา
นะ
ไม่คาก็นอนอยู่บ้านกันหมดแล้วตายกันหมดแล้ว
แม่ค้าก็อยู่บ้านนอนกันเร็ว
เออ
เออ
สารพัดคาจิปาถะ
โควิดเข้าใจนะ
ไม่ทำงาน
เออ เออโอเคโอเคเข้าใจกันเข้าใจไม่ต้องมานะตาคุณแถวนี้นะ โอเคครับ อืม ผ่านโควิดไม่มาแล้ว
โอ้โทรศัพท์รุ่นไหน โทรศัพท์มันน่ะเนอะรุ่นไหน
โอ้นี่เอานี่นี่ต้องดุนนี่ต่อโทรหาโควิดได้
หรือคุณเอิญโทรไม่ติดใช่ไหม
มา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 นี่แหละมั่งนี่คนนี้โอเคนะ
โอโอเครุ่นนี้โทรได้นะรุ่นนี้นะต้องรุ่นนี้นะของเถต้องรุ่นนี้
อ่า เคยโทรหาโควิดรุ่นนี้นะ
รุ่นนี้
โอเคครับสวัสดีครับ
<laughs> หลานเคยบามาแล้วนะเออ